คุณผู้ชมครับ สิ่งที่แน่นอนในโลกนี้ไม่มีฮะสิ่งที่แน่นอนสิ่งเดียวก็คือความไม่แน่นอน แต่เราจะสามารถที่จะรอดเราจะสามารถสู้กับความไม่แน่นอนของโลกนี้ได้อย่างไรความดีและความเก่งจะปกป้องคุณจากความไม่แน่นอนในโลกนี้นะครับผมพูดแบบนี้เพราะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของนักบาสเกตบอลที่ว่ากันว่าเรื่องราวชีวิตของเขานั้นดราม่า very much นะครับก็คือทางด้านของ LeBron James สุดยอดนักบาสเกตบอลอาจจะพูดได้ฟังแบบง่ายๆก็คือ เรื่องของที่อยู่กัน คือเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราใช้คำว่าเขตกับจังหวัดเช่นผมอยู่ช่อง 3 ผมอยู่เขตคลองเตยในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะที่อเมริกา เขาจะไม่ใช้เขตกับจังหวัดเขาจะใช้เมืองกับรัฐ เลบรอนเจมส์เกิดในเมืองเอเครนนะครับเอเครนก็คือเป็นเมืองที่อยู่ในรัฐ โอไฮโอ นะฮะพอเขาเริ่มฉายแววเป็นสุดยอดนักบาสเกตบอลพอเขาเรียนจบม.6 ปุ๊บ เขาเป็นนักกีฬาที่สามารถเข้ามาเล่นบาสอาชีพโดยอยู่กับทีมคลีฟแลนด์ซึ่งคลีฟแลนด์ก็อยู่ในรัฐ โอไฮโอเท่ากับว่าตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดมาลืมตาเกิดมาจนมาเล่นบาสเกตบอลอาชีพเขาอยู่ในรัฐรัฐเดียวคืออยู่ในโอไฮโอ เป็นสุดที่รักของรัฐนี้เลยแต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งเลบรอนเจมส์บอกว่าเขาอยากจะย้ายทีมเพราะว่า เขาต้องการหาโอกาสที่ดีกว่าในการจะเป็นแชมป์นะฮะเขาก็เลยย้ายจากคลีฟแลนด์จากเมืองจากรัฐที่เขาผูกพันมาตลอดชีวิต มาอยู่ไมอามี่ฮีท ย้ายทีมครั้งนี้ทำให้ผู้คนในเมืองและก็รัฐโอไฮโอโมโหมากเหมือนกับบอกว่าคุณเป็นลูกของรัฐนี้คุณจะทรยศคุณจะ move ไปได้อย่างไร แต่เลบรอนจะพูดประมาณบอกว่า I love the city but I want a better opportunity to win the championship แปลประมาณว่าผมรักแต่ว่าผมต้องการจะเป็นแชมป์และไอ้เมืองเนี้ยไอ้รัฐเนี้ยมันไม่สามารถเป็นได้ผมก็เลยต้องไปอยู่ไมอามี่ สุดท้ายพอไปอยู่ไมอามี่คุณผู้ชมครับคนในคลีฟแลนด์คนในรัฐโอไฮโอโมโหเผาเสื้อเลบรอนเจมส์ เลบรอนเจมส์ไปอยู่ไมอามี่ เป็นแชมป์ เชื่อหรือไม่ครับดราม่ามีจริงหลังจากคว้าแชมป์แล้วความรักความผูกพัน กับเมืองเอเครนกับเมืองคลีฟแลนด์กับรัฐโอไฮโอทำให้เลบรอนเจมส์ ย้ายกลับมาอีกครั้ง การย้ายกลับมาครั้งนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหมันดราม่าจริงเพราะว่าไม่กี่ปีก่อนเผาเสื้อตะโกนด่าไอ้ทรยศไอ้ทรยศไป ไป ล่าสุด เขากลับมาแล้ว การต้อนรับจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าความดีจะปกป้อง ตัวคุณจากความไม่แน่นอนของชีวิต ง่ายๆโดนๆ นี่คือช็อตเด็ดๆ top ของ LeBron James 4 ปีหลังจากบ้านไปอยู่กับไมอามี่ฮีทและคว้าแชมป์ NBA ไป 2 ครั้ง He's coming home กลับมาครั้งนี้สู่เมืองที่คุ้นเคย ครอบครัวเพื่อนและแฟนๆที่มาต้อนรับมากกว่า 25,000 คนนะครับที่มารอการปรากฏตัวของซุปตาร์เลบรอนเจมส์ที่สนามกีฬาของมหาลัยของเมืองเอเครนเมืองที่เลบรอนเจมส์เกิดนี่แหละครับ แล้วก็คว้าไมค์ประกาศความในใจว่าผมรักคุณผมกลับมาแล้ว
I love you. I'm back.
พิธีในงานนะครับโอ้โห2 ชั่วโมงครับแล้วก็มีนักร้องชื่อดังสกาล่าเกรย์มาร้องเพลง I'm coming home ได้เวลากลับบ้านสักที
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
และการปรากฏตัวครั้งนี้ก็เหมือนกับการให้คำมั่นสัญญาที่สุดยิ่งใหญ่นะครับ เพราะเลบรอนบอกว่า I don't plan on going nowhere. I don't have the energy to do it again. แปลเป็นไทยก็คือ ผมรักคุณ ผมกลับมาแล้ว ผมจะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว ผมไม่มีแรงพอที่จะเดินจากบ้านเกิดผมอีกแล้ว หลังจบงานครับพลุยิงกระจาย เป็นคืนที่น่าจดจำนะครับ แล้วก็เป็นการกลับบ้านของนักบาสที่ดังที่สุดณวินาทีนี้ แต่หากปีนี้และปีหน้าเลบรอนพาทีมคว้าแชมป์ไม่ได้ ก็น่าสนใจว่าพี่น้องเหล่านี้จะยังรักเขาไหม ง่ายๆ สั้นๆ เวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบ คุณผู้ชมครับในโลกของเทคโนโลยีนะครับ คุณมองไปรอบตัวผม นี่ก็จอนะฮะ นี่ก็คล้ายๆจอ ฉะนั้นวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องจอครับ จอเจ๋งๆ กับวงการกีฬา จอปอ จัดไป คุณผู้ชมครับนี่คือศูนย์ฝึกบาสเกตบอลแห่งใหม่ที่ประเทศจีนครับ เมืองเซี่ยงไฮ้นี่แหละครับ ซึ่งก่อสร้างด้วยสุดยอดเทคโนโลยีนะครับ มีชื่อว่า House of Mamba หรือว่าบ้านของงูดำซึ่งงูดำ Black Mamba นั้นเป็นฉายาของซุปตาบาสเกตบอลโคบีไบรอันนะครับการ์ดของทีม Los Angeles Lakers ดูฮะ คอร์ตบาสนี่เหมือนกับเป็นหน้าจอ LED แบบเต็มสนาม พื้นสนามจะสามารถฉายกราฟิกต่างๆได้อย่างสุดยอดนะครับโคบีไบรอันเจ้าตัวยังบอกว่า เฮ้ย ทำได้ไงอะเนี่ย ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ คอร์ตหน้าจอ LED นั้นดูครับยังใช้ประกอบการซ้อมได้ด้วยว่านี่ให้เลี้ยงมาตรงนี้อะไรยังไงโอ้โห คุณผู้ชมครับประเทศไทยนอกจากจะทุ่มทุนมหาศาลสร้างห้างสร้างโรงหนัง ผมคิดว่าเราก็ควรจะสร้างสนามกีฬาสวยๆแบบนี้บ้างใครเห็นด้วยโหวตที่ข้างล่างณบัดนาว
อันดับ 3 กันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ประเด็นที่คุณผู้ชมสนใจในวันนี้คือ นี่ครับเรื่องของพระบุญนะครับที่เป็นชาวญี่ปุ่นยังคงต้องตามมันต่อนะครับว่ากรณีนี้จะเป็นยังไงแต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นครับที่ได้อันดับ 3 เหมือนกันคุณผู้ชมโหวตให้มามากเหมือนกันนะครับ
ค่ะเรื่องกฎเหล็กกันสนช.
ขอบคุณครับ
ล่มนะคะแล้วไปติดตามอันดับ2กันค่ะ สำหรับที่2นะคะไปดูกันค่ะ
ขึ้นไปเลยครับ เรื่องของคุณแชมป์นะครับ กีฬาก็ยังเป็นที่สนอกสนใจของคุณผู้ชมนะครับมีเรื่องแปลกๆอยู่เสมอๆนะฮะ ต่อไปครับอันดับ 1
และอันดับ1 ค่ะ
มาครับ
อันดับ1นะคะเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะก็ทำให้อสังหาริมทรัพย์ในบริเวณนั้นคึกคักขึ้นค่ะจากคุณปิ๊กเทพกิจค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่วงท้ายเดี๋ยวไปตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์กันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีประจำวันนี้ได้รับเสื้อยืดจากช่อง 3 SD นะครับทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับ
ทั้งหมดคือ Top News Variety วันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ